สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้พบกับดิฉันพัฒพิชาเมธกรเจริญค่ะคุณผู้ชมคะรัฐบาลนั้นให้ความสำคัญนะคะเรื่องของการพุ่งเป้ายุทธศาสตร์ชาตินะคะนั่นก็คือมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนและแน่นอนค่ะภาคการเกษตรนะคะถือว่าเป็นอาชีพหลักของพี่น้องประชาชนชาวไทยเลยก็ว่าได้นะคะดังนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดินค่ะจึงมีบทบาทหน้าที่ในการเข้ามาช่วยเหลือและกำกับดูแลให้เป็นไปตามนโยบายนะคะของทางรัฐบาล แน่นอนค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางการดำเนินงานและการขับเคลื่อนงานนะคะของทางกรมพัฒนาที่ดินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะมีทิศทางนะคะที่สอดคล้องกับแนวนโยบายของรัฐบาลอย่างไรรวมไปถึงการเชื่อมโยงไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานะคะมาถึงปีนี้เราจะมีนโยบายหรือว่าเป้าหมายในอนาคตอย่างไรบ้างในช่วงนี้ค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่กับท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินท่านเบญจพรชาครานนท์เรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาพูดคุยนะคะถึงเรื่องของแน่นอนค่ะนโยบายของรัฐบาลนะคะที่เน้นนะคะในเรื่องของเกษตรอัจฉริยะแน่นอนค่ะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดินเองนะคะเราก็มีการขานรับนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยตอนนี้นะคะในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสาม ทิศทางการขับเคลื่อนหรือว่าการดำเนินงานตอนนี้เรามีการวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ กรมพัฒนาที่ดินนะคะ ระวางทิศทางในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องของการใช้ที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะคะ เราตั้งเป้าหมายสูงสุดของเราเนี่ยเราตั้งไว้เลยว่าให้มีการใช้ที่ดินเพื่อเกษตรกรรม มีความมั่นคงนะคะ
ค่ะ
ความมั่นคงหมายถึงอะไรบ้างนะคะ เราก็ตั้งเป้าไปที่ หก ด้านนะคะ ด้านแรกเนี่ยในเรื่องของการกำหนดเขตการใช้ที่ดินนะคะ เอ่อ เราเนี่ยทราบอยู่แล้วว่าในประเทศไทยเรา สามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านไร่นะคะ
ค่ะ
เราแบ่งเป็นพื้นที่เพื่อการเกษตรกรรมเนี่ยประมาณเกือบเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านไร่
อืม
ใน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านไร่เนี่ยมีพื้นที่ที่มีความเหมาะสมที่จะ
ค่ะ
ใช้ประโยชน์เพื่อการปลูกพืชอย่างไร ตรงนี้กรมพัฒนาที่ดินเราทำไปนะคะว่าในพื้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านไร่ถึง ห้าสิบ ล้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านไร่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกข้าวนะคะ เป็นพื้นที่ปลูกข้าวเนี่ยเราก็ทำแผนกันในของร่วมร่วมกันของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการที่กำหนดพื้นที่ว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างพื้นที่ปลูกข้าว
ค่ะ
ซึ่งเกษตรกรปลูกข้าวอยู่ ห้าสิบ เศษล้านไร่ ใน ห้าสิบ เศษล้านไร่เนี่ยเราก็เข้าไปดูว่าตรงไหนที่เป็นพื้นที่เหมาะสมมากๆนะคะเป็นข้าวเพื่อการส่งออกเพื่อการบริโภคหรืออย่างไรตรงนี้กรมพัฒนาที่ดินเราก็มีการเข้าไปกำหนดว่าพื้นที่เหล่านี้
ค่ะ อืม
จะต้องเข้าไปดูแล ทำอย่างไรให้มีให้เกษตรกรสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพได้มากที่สุดก็คือเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อีกภาคหนึ่งในเรื่องของการเกษตร เราบอกว่ามีเกษตรกรใช้ที่ดินหลายแห่งที่ใช้ไปแล้วเกิดความเสี่ยง
อาค่ะ
ก็คือเมื่อเกิดสถานการณ์น้ำแล้งน้ำแห้ง
ค่ะ
อดีตเคยทำได้แต่ปัจจุบัน
ทำไม่ได้แล้ว
ทำไม่ได้แล้ว
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการตั้งรับ <coughs> ในสถานการณ์ภัยพิบัติ บ้านเราที่กระทบกับการเกษตรมาก หลักๆก็คือน้ำท่วมฝนแล้งนะคะแต่ตอนนี้มีเรื่องภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงแล้ว
ค่ะ อืม
ไม่ ไม่ตกตามฤดูกาล แล้วอุณหภูมิก็สูงขึ้นนะคะ
ค่ะ
ดังนี้มันส่งผลถึงเรื่องของดิน ในเรื่องของการเพาะปลูกทั้งสิ้น กรมพัฒนาที่ดินเราก็ใช้นโยบายในการทำงานนะคะ ก็คือมีทั้งแผนระยะยาว ระยะสั้น
ค่ะ
ระยะกลางและระยะสั้นนะคะ ระยะยาวเราก็ไปทำยังไงให้เกษตรกรเนี่ยเก็บน้ำในดินให้มากที่สุด
มากที่สุด ค่ะ
ทำยังไงให้เกษตรกรใช้น้ำเป็น
อืม
ทำยังไงให้เกษตรกรเห็นความสำคัญว่าพืชกับน้ำต้องไปด้วยกัน คือ
ค่ะ
มีน้ำเท่าไหร่ก็ต้องคิดเรื่องการปลูกพืชจะปลูกพืชอะไรก็ต้องคำนึงถึงน้ำด้วยนะคะ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ที่ดิน
ค่ะ
กรมพัฒนาที่ดินบอกว่าเรามีบทบาทสำคัญในการที่จะให้เกษตรกรใช้ที่ดินให้เกิดความคุ้มค่า
ค่ะ
มากที่สุด
ค่ะ
แม้กระทั่งพื้นที่ที่เกษตรกรไม่ใช้ประโยชน์ กรมพัฒนาที่ดินก็ต้องเข้าไปนะคะไปบอกว่า
อืม
ทำไมพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช้ ตรงนี้เหมาะนะ
ค่ะๆค่ะ
หรือถ้าไม่เหมาะมี มี มีข้อจำกัดเรื่องดินยังไง
อา
ก็เราก็จะเข้าไปแนะนำ สำหรับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องหมอดินอาสาจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
เป็นผู้ช่วยเราที่มีความสำคัญมากๆเรามีหมอดินอาสา
ใช่ค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย กว่าราย กว่าท่านนะคะ
อืม
ปีนี้กรมพัฒนาที่ดินเราสร้างความเข้าใจกับหมอดินอาสาใหม่
ค่ะ
แล้วเราก็ให้มอบหมายเจ้าหน้าที่เลยว่า ตอนนี้คุณต้องเดินสายขอบคุณหมอดินอาสา ที่ช่วยเหลือกรมพัฒนาที่ดินมาตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ให้เห็นว่าหมอดินอาสาเนี่ยนะ แล้วก็ขอหมอดินอาสาว่าขอให้อยู่กับเราตลอดนะคะ ตอนนี้เนี่ย เพราะท่านเป็นกำลังสำคัญ
ค่ะ
เครือข่ายหมอดินอาสาไม่ปัจจุบันจะไม่เป็นเครือข่ายที่เจอกันตัวต่อตัวแบบนี้นะคะ เราจะต้องสร้างเครือข่ายที่เจอกันในระบบในอากาศออนไลน์นะคะ
ออนไลน์อา ค่ะ ก็ยังถือว่าช่วยเหลือ เอ่อ เกษตรกรรุ่นใหม่ ๆ ได้อีกเยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าองค์ความรู้ต่าง ๆ ของหมอดินอาสาเนี่ย ก็จะอยู่ในระบบออนไลน์ที่จะเข้ามาแบบ
ค่ะ
คุยกันได้ หรือว่าส่งเสริมช่วยเหลือกันได้
ค่ะ แล้วปีนี้เรามีประชุมใหญ่หมอดินอาสานะคะ
อ๋อ ค่ะ
สิบสอง เขต เราให้จัดใหญ่เลย
อืม
ก็คือมีหมอดินมาร่วม ทุกจังหวัดที่อยู่ใน ที่อยู่ภายใต้สำนักงานเขต ก็มารวมกัน ห้าร้อย
ค่ะ
คน ห้าร้อยคนเนี่ยเกิดการแลกเปลี่ยนการแชร์กันอะไร
อืม
หมอดินทุกคนชอบใจมาก
เอ่อ ที่มีนโยบายในการสานต่อจากปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง ตอนนี้มีเรื่องอะไรอีกบ้างคะท่านอธิบดีคะ
ค่ะ เอ่อ ใน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อมาถึง หกสาม เนี่ย
ค่ะ
รูป รูปแบบการทำงานของเราเนี่ย ก็ เอ่อ เราก็ทำงานในด้าน ด้านการดูแลทรัพยากรดิน เรื่องการจัดการดินอะไรต่างๆเนี่ย ก็รูปแบบการ เอ่อ ลักษณะการทำงาน เปลี่ยนไม่มาก แต่เราเปลี่ยน mindset กับเปลี่ยนเป้าหมาย
อ๋อค่ะ
คือการทำงานมุ่งเป้าให้มากขึ้น คือทุกสิ่งทุกอย่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับเข้ามา หกสาม เนี่ย เราจะเข้าสู่ในยุคของดิจิตอลเลย
ค่ะ
ก็คือเราปีนี้เราจะเอาข้อมูลต่างๆที่เป็นลักษณะของ Data กับ Information มาทำเป็น
ค่ะ
Big Data
อา
แล้วเราจะพัฒนาเป็น เอ ไอ ที่เราเรียกว่า
ค่ะ
ถามตอบ เราเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ก็คือว่าเป็นแบบลักษณะเหมือน แชทบอทนะคะ
อาค่ะ
คือถามเอา เอาเมื่อสักครู่ต่อยอดมาจากที่เราถอดบทเรียนหมอดินอาสา
ค่ะ
เอาบทเรียนหมอดินอาสา เอาองค์ความรู้ของกรมพัฒนาที่ดินมาใส่
ค่ะ
แล้วจะเป็นแชทบอท หมายถึงอย่างเช่น เกษตรกรสนใจเรื่องนี้บอกคีย์เข้าไป
อืม
ฉันมีที่ดินอยู่ที่นี่ เขาก็จะถาม แชทบอทก็จะตอบบอท บอท robot เราเนี่ยจะตอบเลยว่าแล้วดินคุณอยู่ที่ไหนใส่พิกัดมาให้เรา
ค่ะค่ะ อา ค่ะ
ปั๊บ มันก็จะตอบ ถามตอบ ถามตอบ จนกระทั่งได้คำตอบ อันนี้เนี่ยก็คือเราจะพัฒนาสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่
อืม ค่ะ
ซึ่งเรากรมพัฒนาที่ดินเรา ห้าสิบเจ็ด ปี เรามีข้อมูลเยอะแยะมากมายแต่ข้อมูลเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราจะต้องเอามาลง
ขึ้น
ขึ้นขึ้น
อ่าจาก Data ขึ้นมาอยู่ในออนไลน์ให้ได้มากที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งลักษณะแบบนี้เราก็จะทำทั้งในเรื่องของงานวิจัยต่างๆ ก็งานวิจัยต่างๆ ก็ต้องพัฒนาตัวเอง
เอ่อให้ท่านอธิบดีค่ะพูดถึงเรื่องของเป้าหมายที่วางเอาไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้สักนิดนึงค่ะตอนนี้เรามีการวางเป้าว่าจะต้องทำขั้นไหนไปให้ถึงสำเร็จตรงไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ เป้าหมายที่ ที่เราวางไว้เมื่อสักครู่นะฮะ บอกว่าเป้าหมายเราก็คือว่าพื้นที่การเกษตรของประเทศไทยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านไร่เนี่ย เราวางเป้าเลยว่าจะต้องดำเนินการไปไม่ต่ำกว่า เป้าหมายถ้าจะบอกว่าแสนไร่ก็น้อยไปนะคะ เราตั้งเป้าไว้
ค่ะ
สอง ล้านกว่า
โอ้
ไร่ ก็คือว่าสอง
ค่ะ
ล้านกว่าไร่จะต้องได้รับการ เอ่อ แนะนำดูแลให้มีการใช้ประโยชน์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็คือว่าเกษตรกรจะต้องใช้พื้นที่เพื่อการเกษตรได้ อันนี้คือเป้าหมายที่สำคัญที่สุด เกษตรกรต้องใช้คำ คำดูเหมือนไม่ยากนะคะแต่ถ้ามองให้ลึกว่าทำอย่างไรให้เกษตรกรใช้ที่ดินทำกินเพื่อการเกษตร
ค่ะ ค่ะ
ได้นะคะ
อืม
อันนี้คือความมั่นคงนะคะ แล้วจะนำไปสู่ความมั่งคั่งในภาคของการเกษตรได้ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะเชื่อแน่ว่าในวันนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรที่กำลังชมอยู่ทางบ้านนะคะก็น่าจะได้เห็นนะคะแนวนโยบายนะคะมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะคะจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดินนะคะที่มีการต่อยอดนะคะดังนั้นเป้าหมายที่วางเอาไว้ค่ะก็ ต้องให้กำลังใจนะคะว่าจะต้องไปให้ถึงแล้วก็สำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะรวมถึงพี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยก็เชื่อแน่ว่าอยากจะให้กำลังใจให้ไปถึงในจุดนั้นนะคะเพื่อที่พี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยก็จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะเอาละค่ะอย่างไรก็ตามนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินท่านเบญจพรชาครานนท์มากๆค่ะวันนี้มาให้ข้อมูลกับเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ช่วงนี้นะคะเวลาของเราสองคนหมดลงแล้วนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ